มีใครเสียดายกระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้งเหมือนเราบ้าง ปีใหม่นี้แจกไอเดียห่อของขวัญยังไง ให้เอาไปใช้ได้ทุกส่วน เริ่มที่เราจะต้องมีผ้าลายน่ารักน่ารักของขวัญที่เราจะให้ และกระเป๋าซิปตาข่าย อี วี เอ ไฟล์ไอเดียตราช้างอันนี้ เอ๊ะ แฟ้มสีใสแบบนี้ก็รู้หมดสิว่าข้างในเป็นอะไร ไม่ต้องห่วง เพราะเราใช้เทคนิคติดผ้าจากด้านในแฟ้มแบบนี้ ซึ่งจะทำให้เห็นลายผ้าจากด้านนอก และของด้านในก็ยังถูกเก็บไว้เป็นความลับอยู่ ตัวแฟ้มก็แข็งแรงด้วยโครงตาข่ายไม่ขาดง่าย ใส่ของขวัญรูปแบบไหนก็ไม่โป๊ะ ห่อได้สองวิธีก็คือ ห่อแบบกระเป๋าผ้าทั่วไป หรือดันมุมถุงเข้าไปข้างใน ไปให้ฐานที่กว้างขึ้นแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะใช้ถุงของขวัญตราช้างสามสีพาสเทลสุดน่ารักนี้ก็ได้นะ แข็งแรง เพราะผลิตจากพลาสติก พี พี คุณภาพสูง และเราก็จะได้สามของขวัญที่ทั้งสวย และใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน คนรับก็เหมือนได้ของขวัญมากกว่าสองชิ้นขึ้นไปเลย เพื่อนๆอยากให้เราห่อของขวัญแบบไหนให้ดูอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะ